Hey yo man, help me reach one thousand subscriber please bro. Come on, hit the sub, hit the sub, hit the sub.
โอ้โดนมังกรยิงมา มุมผมไม่เห็นมันเลย
มันรู้กูได้ยังไงอ่ะ
ก่อนเหลืองเหรอวะ
ปักยังอยู่เลยนะ จอไม่เต็มอ่ะ
จอเหลืองกับข้างบน มามังกร
มังกรมาพี่
ซ้ายประตู ซ้ายประตูตัวท้ายมังกรเข้า
เข้าละ เจ็บ
เข้ามาหลังบอมแล้ว
เวลาบีบดูขวานะ
ขวาประตู
วิ่งยัดวิ่งยัดวิ่งยัด
โอเค
ลึกนะเฮ้ยผมยิงได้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 นะไม่ไม่ว่ะกัดได้นะพี่เอาปะ
เอาดิ
ทิศขวานะพี่
ตายแล้วตายแล้ว
ถ้ามันดันประตูใหญ่บอกได้ มังกรออกมังกรออกแฟงกองแฟงกองในตีกอง พี่ในตีกองนะ
อีกตัว
หลังอะหลังพี่อะมันแฟงหลัง
ดูหลังให้ดูหลังให้
ไปพี่ซ้าย
ไม่ตกเผาแดงไปผมเผาแดงไป
ไปเรียนแล้วนะ
ผมแพ้ในสโมองนะ
โตแล้ว
ไปเลยตาย
สโมองอยู่ฮอแดง
ตัวที่พอ
เป็นพอไม่ใช่
กูเข้าไปแพนต่อกูเข้าไปแพนต่อ
เดี๋ยวล็อกมา
สมองตาย
น่าจะอยู่ในทองอยู่ในทอง
ตาย
รออิมแพคอยู่
กูรอมันเถอะแล้วเดี๋ยวบอก
เอ้ยเลื่อนเหลือหนึ่ง
ดูมาเลยเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลย ตายแล้วตายแล้ว สวยมีสเลดอีกนะสเลดอยู่แอดมินนะมั้ง
พี่ฟิดดรอปน่ากลัวพี่ดิฟ
เฮ้ยสเลดล้มสเลดล้มสเลด
เฮ้ย
ในคิวแค
แอดมินแอดมินตัวท้าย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 อยู่ในแอดมินแล้วนะ
ฟิดดรอปนะ
จ้างออกมาจ้างออกมา
โอเคพี่ดิฟ
ตรงนั้นตรงนั้นเลยพี่กดเลยพี่ตีโพเลยนะ
แท็กแท็กเดียว
มาแล้ว หมดแล้วนี่
ได้ดูหน้าต่าง
หน้าต่างคาเฟ่หน้าต่างคาเฟ่
นมจากไหนวะ
กันวะ
โอ้หน้าต่างคาเฟ่เอ้ากูยิงโดนไปสองสามนัดแม่งเต็มหลอดเป็นบั๊กนะ
พี่ว่าไปเร็วเข้าอย่างว่าไป
ไม่รู้เลย
ยังมีอีกครับพี่
ไปไปเร็ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โดนเกียร์ โดนเกียร์
ก็เดี๋ยวไปจังไอ้ฝั่งโน้นให้
โดนเกียร์
ต้องไปแล้วมั้งไม่ต้อง
เอาหมดแล้ว
มันกล้องบุลเลตเดินไป
โทรให้โทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยคิดประตูเลย
พุชพุชพุช
Hell no.
มิวเกชาเป็นฟอร์สอะแล้วสมิธน่าอยู่ในที
ล้มตัวนึง
สมิธล้มในทีอะ
พังทิ้งได้ป่ะพี่พี่บิ๊กพี่บิ๊กพังทิ้งปูนให้หน่อย
สวย ตัวปอตัวเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปทางซ้ายไปแล้ว เดินหยุดเข้าไปทางซ้ายไปแล้วอยู่หน้าบาร์อยู่ตรงประตูใหญ่อะ
โอ้โหแม่งสลับ
เดินลงบูไปแล้ว
หันหลังให้
โอ้โหเอามาทุกคำ
เฮ้ยเกม
สวัสดี
ตายยังอ่ะ
เด็กๆครับเด็กๆครับช่วยกูหน่อย
พี่หน้าต่างใหญ่ ยาแม่งยังโยงเลยวะ
ว่าแปลก
เข้าดอมได้
แล้วมันไม่ล้มอ่ะ
ไอ้ยับรั่วเลยวะ
ยับรุ่นนะเนี่ยไอ้เหี้ยอะไร
ประตูบูปิงห้าปิงไฟได้ยืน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 
แล้วก็ขวาไป แล้วก็ไอ้ตรงพึ่งอ่ะอยู่
หา
อันเดียว ใกล้พี่
เอ้า แล้วพี่บิ๊กกูทำอะไรอยู่อ่ะ
กูเล่นข้างบนเดินไปเดินมา
เอ้ยทำทำเสียงให้หน่อยดิฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ทำไม่อยู่
มามา
เอาดีๆฮัลโหล
เฮ้ยเอาสองน้ำฟาด
ที่นายปิกนิกมี
แต่เราไปเล็กอะ ทีนี้มันต่อยเขาเป็นออกอะ
น้ำล้ม
อยู่ที่ขวาอยู่ขวา
ห้องน้ำล้มอ่ะตัวหนึ่งจ๊ะ
สองตัว แล้วก็เป็นโนตัวนึงเป็นโนตาย แทนได้
เหลือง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  ติดอยู่ซ้ายเหลือง
เข้าไปเลยได้ปะ
เดี๋ยวกูยิงพึ่งก่อน
เออ one big window one H P one mine
ทันแล้วพี่
two can out
ห้าสิบสี่โฟ สี่แผ่นตัว
Careful with it careful with it
มีอีกนะพี่บิ๊ก ลองมาดันเพื่อนนะพี่
Yeah, one H P there.
เฮ้ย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 
What the
บาเล็กมิวยังอยู่ มังกรเคลียร์ที่ ไอ้กองเคลียร์ผู้ผิด กองเคลียร์ดูดูดักกลับไปทีเคลียร์ เฮ้ยทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง ทีเอล่า
คือดับให้พี่แถวทีตัวนึง
ไอ้บาเล็กตาย
ยูกดขึ้นอยู่ในแถว เหลี่ยมอะพี่ไม่รู้ใช่ปะ
เอล่า
ทีตัวหนึ่ง
คืออยู่ไหนไม่รู้
จะโดนให้แป๊บนึง
เมื่อกี้เรนเอาไผ่
ที
เฮ้ยทีทีหลัง
มีกล้องเอเชีย
ตายยังอยู่ทียังอยู่ที อยู่ในแถวสวสามแผ่นอะฮอเวอะ เราวอลแมนอัดได้ เฮ้ยปาดประตูฝั่งท็อปเมน อยู่หาวอ หาวออยู่ หาวอ
ตายแล้ว
ขึ้นเมนขึ้นเมนไปไนตี้เดิน ไปไนตี้ไม่รู้เข้าเบรกหรือเปล่า
Come and pen come and pen
เฮ้ยใครอยู่คอตต้อมวะอ๋อเพื่อน ก็ไปล่างเมนเพื่อนนี่หว่า
หน้าต่างเมนเป็นตัวหนึ่งเนาะ
แผนการกู
ซ้ายหรือขวา
เฮ้ยเฮ้ยไปแพ้ไปไปอยู่ไหนเฮีย มันแพ้แล้วมันแพ้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยคอนเนค
What the fuck
เออเดี๋ยวกูโดดเดี๋ยวกูโดดเดี๋ยวกูโดดเลยปะ
เอ้าไอ้เฮียมันยิงกันเองด้วยไอ้สัตว์มัน มันเฮ้ยคอนเทคคอนเทค
บอกแล้วพี่ดิมไปผมเทให้
กูตัวนึงกูตัวนึงเฮ้ยไม่ใช่คอนเน็กคอนเน็กตัวนึง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หลังไม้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 ตัวท้าย
คอนเน็กลองลองบ้าแล้วนั่นแหละ
เฮ้ยไอ้เฮียมันทำอะไรอยู่วะไอ้นั่นน่ะ